สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ นี่น้องหนูเล็กจะมาทำน้ำจิ้มกินกับบักนาวค่ะ พี่น้องแซ่บคักแท้ อันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มที่น้องหนูเล็กชอบนะคะ ใส่เคย ใส่น้ำตาล แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ คนโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็มาหั่นบักนาวให้เป็นแบบนี้ค่ะ พี่น้อง แซ่บแฮงค่ะ อยากกินแบบเปรี้ยวๆค่ะ แล้วมื้อนี้ก็บ่ได้ออกจากบ้านเด้อค่ะ ก็เลยเอาบักนาวที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ มากิน หาแนวกินซุมื้อค่ะพี่น้อง แล้วหนูก็เอาเม็ดออกอย่างนี้นะ ทุกคน นี่นะ แล้วก็ใส่ไปเลย เอาเม็ดออกมาก่อนนะคะ มันขมแฮงค่ะ แล้วเราก็ ตอนแรกจะทำยำ แต่หนูคิดว่ารสชาติยำไม่น่าจะเหมาะกับหนู หนูชอบกินแบบเนี้ย พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ แอดมินน้ำลายไหลแล้วค่ะพี่น้อง น้ำลายย้อยแล้วค่ะ ปาด นี่ค่ะ อุ้ย ฝั่งนี้มันบ่ถูก มันบ่โดน นี่นี่นี่ โอ้โห เละหมดแล้ว ใส่มือเลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บแฮงนี่ นี่ นี่ ส้มแฮง <laughs> แต่แซ่บค่ะ เหมาะกับคนที่อยากขับถ่าย น้องเล็ก ควรกินหลาย บ่ขับถ่ายเลย นี่ แอดมินน้ำลายย้อยเฮ็ดหยัง ปาด ให้ถ่ายเนาะ น้ำลายย้อย อุ้ย <laughs> พี่น้อง เอา อย่าไห้ อย่าไห้ มันบ่เปรี้ยวขนาดนั้น <laughs> คาย แอดมินคายแล้วหนึ่ง นี่นะ เราอยู่ในครัวหลังบ้านนะคะ บรรยากาศ โอ้ย พี่น้อง อะไรที่ว่าแซ่บก็แซ่บแฮงค่ะ ไม่ต้องไปไกล บักนาว ในตู้เย็น นี่ค่ะ เว้ยเว้ยเว้ย เจอ